ขอลองอย่างหนึ่ง FC inbox หลายหลาย FC inbox มาเยอะมากนะครับว่าหวังดีล่ะ อยากให้ พ่อกับแม่ขึ้นไปหากันอันนั้นนี่ ส่งมาเมื่อละ10 บรรทัด ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าว่าแบบนั้นนะเจ้ามีความหวังดี แต่นึกความเป็นจริงน้ำว่า เจ้าก็ต้องคิดถึงข่อยน้ำ คือถึงจิตใจข่อยน้ำ แต่ว่า เรื่องแค่นี้ให้อภัยกันได้มันจบไปแล้วแหม มันจบไปแล้วแหม
คือแม่งน้อยไปหรอ
แล้วก็ไม่ได้ไป
ซูมแบบ
ขันเจ้าพับลุถ้าเกิดเจ้าเป็นใครเจ้าดีเขาไม่จะหนักกว่าใครไหม เจ้าหนักกว่าใครอีก
ผมขยับให้เฉย
หมูว่าดีกับมวนครับ คิวงานเข้ามาเยอะอยู่ตอนนี้เราน่ะขออธิบายเรื่องเวทีเครื่องเสียงหน่อยเพราะบางคนตำหนิเพราะว่าเรื่องไฟมันมืดสินะครับคือโตเกียวมิวสิกน่ะเราไปเฉพาะนักร้อง ไปเฉพาะนักร้องครับพี่น้อง ไปเฉพาะนักร้อง เครื่องเสียงเวทีเป็นของผู้จ้างนะครับผมไปกับแดนเซอร์กับนักร้องไม่ได้ไปกับ
ไปก่อนขยาย
เวทีนะครับ อยากที่เราเป็นหนังขึ้นหนามืดอันพับปูหนามืดเนี่ย
เนี่ยขยายอยากไปดูหรอ
ใช่ปะ มันเป็นเวทีคอนเสิร์ตไหม เวทีคอนเสิร์ตกับเวทีหมอลำมันจะคนละอย่าง
อ้าวแล้วทำไมถ้ามันคุณก็แบบ
เอ้าพี่ยามันหนามืดแบบนั้นนะมืด มันคนละอย่าง โตเกียวมิวสิกคือเป็นวงแบบเบอร์เลยที่แบบว่า
ดีต้องซื้อไป
ไปแต่ นักร้องแล้วกับ นักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์
รถได้บอก
เวทีเครื่องเสียงอะไรเป็นของอะไรสภาพหมดเลย แลดูเหนื่อย ช่วงนี้ต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าทำหลายอย่างมาก แล้วเป็นผู้บริหารคนเดียวไง ในงานโฆษณาของตัวเองอีกตอนนี้พรีเซนเตอร์ตอนนี้10 เจ้าแล้วพรีเซนเตอร์บ้านได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์แป้งพับพรีเซนเตอร์ คือคำว่ารีวิว รีวิว รีวิวกับพรีเซนเตอร์เขาอย่างรีวิวคือรีวิวสื่อๆแต่ว่าพรีเซนเตอร์คือหน้าเรามันจะอยู่กับ ตามเซเว่นตามห้างตามอะไรอย่างนี้ไหมครับ ตามสนามบินตาม ทางด่วนอะไรคือพรีเซนเตอร์ ได้น้ำหอมได้พรีเซนเตอร์น้ำหอมพี่หวัง
เราได้ไปหรือเปล่า ในห้องวัน
เดี๋ยวนี่ พี่มดดำ
ผมเห็นหรอ
บ้านพี่มดดำไหน
28ครับ
28 มีนา ไปบ้านพี่มดดำถ่ายรายการ
กินแหลกอะไรนะ
กินแหลกแหลกลืมยังเลย
กินแหลกคือเหมือนกัน
สักเตียในใต้บันไดเนี่ย มึงอยากจะเอาไปเลยลองกอง
มันสั่งแกมากินเหรอ กินมันกี่
เบอร์ขึ้นรอเนี่ยไม่ก็มีส่งไม่เสือเป็น แต่คนหมูเป็นคนใช่เนี่ยตั้งไม้บ่ได้ซื้อไม่ไหว
ที่อยู่งานวัน
ไอ้เดี๋ยวไปซื้อมากันหาโลก อุ้ยดูดียกระดับเนาะ
ครับ ต้องรอได้ต้องเสือพี่พยาบาลต้องรอทุกคน
ดีเขามึง ม่วง
ป้าคือเขาเลย
มาร์กหน้าบ่อยๆนะครับจะได้สดชื่นไม่สมมาร์กทุกวันครับ มาร์กจะหน้าใสไหมเนี่ย ผักม่วงสมไหม
บอกม่วงมันนะครับ
เฮ้ย
บอกม่วงกัน
ก็คงมัน
บอกม่วงมัน
เอามัน
มันของเขา
ก็ซื้อมา
มันผสมเป็นสีใช่
เพราะมันโสมหมักม่วง
งานที่กรุงเทพเยอะมึงสมอยู่ ถ้างาน หางานนั่น หางานรับเชิญนั่น ไม่ได้ว่าจะรับเพิ่มแล้วครับก็คือรับไปเท่าที่รับไปไม่ได้รับเพิ่มนะครับ ถ้ารับเชิญแบบว่าวงใหญ่เพราะว่างานตัวเองก็มันไม่ไหวงานตัวเองก็เยอะเหมือนกันครับ งานวางหลายที่นั่นแล้วนะครับ กะปิ แล้วกันขอลองอย่างหนึ่ง FC บอกว่าหลายหลาย FC บอกมาเยอะมาก นะครับว่า อินบอกแนวบังคับไม่หน่อยเอาแนวบังคับ FC แบบบางคนเพิ่นล่ะ อาจจะหวังดีหรือหวังดีล่ะ หวังดีล่ะ อยากให้ พ่อกับแม่ขึ้นไปหากันอันนั้นนี่ ส่งมือละ10 บรรทัด ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าว่าแบบนั้นนะเจ้ามีความหวังดี แต่นึกความเป็นจริงน้ำมา เจ้าก็ต้องคิดถึงข่อยน้ำ คือถึงจิตใจข่อยน้ำ หรือว่า เรื่องแค่นี้ให้อภัยกันได้มันจบไปแล้วแหม มันจบไปแล้วแหม ก็ทำหน้าที่ใครทำหน้าที่ใครมันแหม ใช่ไหมครับ
ก็อีกที่สุดของเราเกี่ยว
เดินหน้าคือเดินหน้า
คือแม่นี่มันแก้ว
แต่ก็ไม่ได้ไป
นี่ล่ะ
มันชุ่มแบบ
ไม่ได้ เอาไปถึงนั่นเลย
ขันเจ้ามักลุถ้าเกิดเจ้าเป็นใครเนี่ยเจ้าดีเขาไม่จะหนักกว่าใครไหม เจ้าหนักกว่าใครอีก
เป็นคนมาก
ว่า
หนักกว่าใครอีกดิ
เตรียมไปไง
เพราะว่าผมอ่ะ คือมันบางอย่างมันก็พูดไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณเป็นสันนะคุณบอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นบ้าเลยก็ได้ ถ้าคุณ ให้ไว้แล้วอะไรที่จบอะไรที่ผ่านแล้วผ่านไปเถอะ เดินมาเฮ็ดหน้าที่ให้มันแหม อย่ามาปล่อยกันเถอะวะอย่ามาปล่อยมานี่กันเถอะ
อร่อยดีนะ ไม่ทำสตรอเบอรี่
แต่ถ้าก่อนถ้าเกิดเจ้าเป็นใครเนี่ย เจ้าเป็นบ้าเลยแต่มันจะเป็นบ้าเลย ใครจะมาเศร้าหัวเศร้าบาก เศร้าปวงเรื่องปวงช่วงหนึ่งปวงเลยนะเพิ่งดีขึ้นนะเนี่ย เพิ่งดีขึ้น
พยายาม
ข้างกระทู้อันนั้นนี่
เอาแรงออก
บ้าไฟใจดำอันนั้นนี่ มันใช่เหรอ เขาจุดเขาเดินหน้าไปแล้ว บางอย่างไม่อยากพูด อันนี้พูดถึง FC ว่า โปรดเห็นใจผมหน่อย เจ็บมาเยอะ มันไม่ใช่ของเห็นน้อย ถ้าคุณเคยมีรักแรกคุณจะรู้ว่าเป็นยังไง ไม่ประสาน เจ้าบอกแล้วเจ้ามันเจ้าอายุหลายหล่ะลูกมาอายุ50ลูกมา3 20 30แม่หล่ะเจ้าของเรารักแรกรักมาก มันเป็นอะไรเป็นแบบนี้ พยาบอก พูดถึงใครก็รู้กินทำเนี่ย
อ๋อว่าคุณรู้
กินโลดฉันอิ่มหรอกยังไม่ให้กิน
ห้ามป้อน
อันนี้มันแฉะนะกินได้ มันกินปลาทูมันจะแฉะ
ครอบครัวไหนต้นไหนกับต้นไปก็ว่าลูกก็ดูแลคือเราแม่ลูกก็ดูแลซัพพอร์ตเหมือนเดิมแม่ มีแผนการวางแผนเลี้ยงลูกเหมือนเดิมแม่
แต่พี่อันเราก็คุณ
ซุมือนี่ไม่ต้องบอกนะว่า พ่อแม่อยู่แต่ขนาดพ่อแม่อยู่ด้วยกันนะแต่ขนาดพ่อแม่อยู่ด้วยกันนะเด็กน้อยยังมีปัญหาได้เลยแล้วน้องสาอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันแล้วเด็กน้อยจะมีปัญหาในบางคนนะพ่อแม่เพียบพร้อมทุกอย่างก็ยังกินเหล้าเมาอยากเสียพี่ไปขากันตึมๆอยู่ ใช่ไหม บางคนพ่อแม่เพียบพร้อมอ่ะ ลูกไปหาสูบมาก็มีเนี่ย แต่อันนี้พ่อก็ยังปกติแม่ยังปกติอยู่ ยังสอนได้ทุกอย่างอะนะ ต้องไปผ่านเนาะ ก็ไปผ่าน